จะอนุญาตบันทึก นักศึกษาก็ไปที่โจทย์เลยนะครับจะเสียเวลากับมันเนาะไปที่โจทย์เลยเนาะ What does a summary tell นะครับ บทสรุปนี้บอกอะไรเรานะครับ Summary บอกอะไรเรา บอกชื่อเรื่อง บอกทุกอย่าง บอกทุกข้อเท็จจริง แล้วบอกว่าอะไรสำคัญ ตอบสิครับ ตอบข้อไหน เราสรุปเพื่อได้อะไรครับ สรุปได้ชื่อเรื่อง สรุปให้ได้ทุกอย่าง สรุปให้ได้ข้อเท็จจริงทั้งหมด หรือสรุปให้ได้ว่าอะไรสำคัญ ตอบข้อไหนครับ ข้อหนึ่งฮัลโหลภาษาได้ยินอาจารย์ไหมเนี่ย ตอบข้อไหนครับ บทสรุปทำให้เราได้อะไรครับ จากบทสรุป สรุปเราได้อะไรเอ่ยตอบอาจารย์ก่อนเร็วข้อหนึ่งเขาถามอย่างนี้ครับ บทสรุปบอกอะไรเราครับฮัลโหลฮัลโหลนักศึกษาตอบได้ไหมครับว่าบทสรุปให้อะไรเรา ให้ชื่อเรื่อง ให้ทุกอย่าง ให้ข้อเท็จจริงทั้งหมด หรือว่าบอกให้รู้ว่าอะไรสำคัญ ตอบข้อไหนครับ สรุปเราได้อะไร สรุปเพื่ออะไรครับนักศึกษาบอกอาจารย์ก่อนทำไมต้องสรุปครับฮัลโหลฮัลโหลตอบได้ไหมครับ ตอบข้อไหนครับ
ไม่ได้ ค่ะ
หน้าจอเป็นข้อ choice ให้คุณเห็นไหมเนี่ย
เห็นค่ะ
โอเคพอชิตาบอกอาจารย์ได้ไหมครับว่าเราสรุปไปเพื่ออะไรทำไมต้องสรุปครับ สรุปเพื่อให้ได้ชื่อเรื่อง สรุปเพื่อให้ได้ทุกอย่าง สรุปเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงทั้งหมด หรือสรุปเพื่อให้รู้ว่าอะไรสำคัญ ตอบครับ
สรุปให้รู้ว่าอะไรสำคัญค่ะ
เก่งมากครับ ตอบคนนี้แหละนะจำเด้อที่เราทำกันที่เราพูดกันอยู่เนี่ย เราหาให้รู้ว่า เห็นไหมที่มันอ่านมันยาวๆมันเยอะๆเนี่ย เราเลือกเอาเฉพาะที่มันสำคัญมานะครับ ไม่งั้นมันก็ไม่จบมันเยอะเกินเนาะมันเฝือ เพราะฉะนั้นคุณต้องสรุปเป็นเด้อนะครับ สรุปว่าเราเป็นอะไรกันเนี่ยคุณต้องสรุปให้ได้นะครับเคสต่อไป paragraph แรกบอกอะไรเราครับ มาดูที่ paragraph แรกสินี่คือ paragraph ตรงนี้นะถ้าถามว่า paragraph แรกบอกอะไรเรามันอยู่ประโยคแรกเลยนะเนี่ยแมลงเป็นอะไรที่ wonderful มากเลย อยู่ช้อยข้อไหนเนี่ย insect fly แมลงบินได้ Scientists have job นักวิทยาศาสตร์มีงานทำ Insect are special แมลงเป็นอะไรที่พิเศษมาก แล้วก็ Scientists study insect นักวิทยาศาสตร์ศึกษาเกี่ยวกับแมลง ตอบข้อไหนครับ เขาใช้คำว่า wonderful แปลว่า wonderful แปลน่าประหลาดใจ เพราะแล้วอะไรที่แปลว่าน่าประหลาดใจในข้อ2นี่ครับตอบข้อไหนเอ่ยฮัลโหลตอบข้อไหนครับแมลงเป็นยังไงเอ่ยแมลงมัน wonderful ถ้าคุณมองไปใกล้ๆตัวแมลงเนี่ยนะ you will find many surprise นะครับก็จะเห็นความน่าประหลาดใจมากมาย To look closely at insect มันยากมากที่จะไปมองใกล้ๆกับแมลงนะครับ แมลงมันตัวเล็กมากนะครับซึ่งแมลงส่วนมากก็จะพอเราไปใกล้ๆมันก็จะบินหนีหมดเลยนะครับ But if you have a chance to watch them ถ้ามีเวลาที่จะไปดูมันนะครับก็จะเห็นมันว่ามันมีชีวิตยังไงนะครับ การเฝ้าดูแมลงเนี่ยเป็นหน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์นะครับ มันเป็นการสังเกตการณ์นะสังเกตแมลงนะครับ They have learned a lot about insect ก็คือนักวิทยาศาสตร์ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมากมายเกี่ยวกับแมลงเพราะแล้ว paragraph แรกเนี่ยเขาพูดถึงอะไรครับ อะไรสำคัญใน paragraph แรกครับ แมลงบินได้ นักวิทยาศาสตร์มีงานทำงานของนักวิทยาศาสตร์ แล้วว่านักวิทยาศาสตร์ศึกษาแมลงหรือว่าแมลงเป็นสัตว์ที่พิเศษที่สุด เป็นอะไรที่แบบน่าทึ่งมาก ตอบข้อไหนครับ อะไรสำคัญในข้อแรกครับ ใน paragraph แรกฮัลโหลอาจารย์เล่าไปหมดแล้วครับ นักศึกษาเลือกได้ไหมครับว่าประโยคไหนสำคัญสุดที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ประโยคแรกเลยครับ Insects are wonderful แมลงมันเป็นยังไงครับ wonderful
หลาดค่ะ
มันประหลาดมัน special เพราะนั้นคำตอบอยู่ข้อไหนครับคำตอบอยู่ข้อไหนเอ่ย
ข้อสี่
ก็ C cat นะครับ เก่งมากครับ special นะ special กับ wonderful ตัวเดียวกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ เพราะนั้นคุณอย่าหลงประเด็นนะเห็นไหมครับว่าเราสรุปเพื่อจะได้อะไรสำคัญ เราสรุปเพื่อจะแยกไอ้สามตัวนี้ว่ามันไม่สำคัญเท่ากับตัวนี้นะครับ เพราะแล้วคุณต้องสรุปให้ได้นะครับว่าอะไรมันสำคัญ อะไรไม่สำคัญ คุณต้องแยกได้ด้วย แล้วคุณต้องสรุปได้ด้วยว่า ที่เกิดขึ้นเนี่ยอะไรสำคัญ ที่อ่านเจอเนี่ยอะไรสำคัญไม่สำคัญนะครับ ต่อมา paragraph ไหนครับเนี่ย paragraph 3พอโฟกัสไปที่ paragraph 3แล้วก็ไปที่ paragraph 3นะครับว่า Which of this is the best summary ก็คือต่อไปนี้ A B C D เนี่ยที่เป็น summary ก็คือที่ดีที่สุดสำหรับการสรุป paragraph 3ครับ เราไปดูที่ว่าเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับ paragraph 3ครับ1 2 3โอเค3อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนมากจะอยู่ที่ paragraph อยู่ที่ประโยคแรกๆเนาะนี่อาจจะอยู่ไม่ส่วนมากจะเป็นส่วนน้อยนะครับดู paragraph 3นะอาจารย์แปลให้แล้วคุณเลือกเอานะครับว่าที่อาจารย์พูดไปเนี่ยมันอยู่ใน choice ข้อไหนนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า what a swiftfly is like นะครับว่า sawfly นะครับลองจินตนาการนะครับว่าแมลงปากเลื่อย หรือว่าแมลง ฟันเลื่อยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ It is a fly but not like many other นะครับ มันเป็นแมลงวันเป็นแมลงอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นไม่ค่อยเหมือนอย่างอื่นนะครับ They call it the sawfly มันถูกเรียกว่าแมลงวันแบบเลื่อยเนี่ยมันจะ because it has a kind of saw ก็คือมันเป็นเหมือนกับเลื่อยนะครับ ใบเลื่อย It's not real saw แต่มันไม่เป็นเลื่อยจริง ๆ นะ It look like one แต่มันเป็นเหมือนกับเลื่อยนะครับ อาจจะเป็นแมลงที่มีปากเหมือนกับเลื่อยนะครับ It work like one แล้วมันก็มีปากมันก็ทำหน้าที่เหมือนกับ saw ด้วยเหมือนกับเลื่อยด้วยนะครับ It is part of the sawfly มันเป็นส่วนหนึ่งของตัว sawfly นะครับ The sawfly use the saw ตัวแมลง sawfly นะครับแมลงเลื่อยเนี่ยนะก็จะใช้เลื่อยที่มันมีเนี่ย to make place where the egg will be safe ก็คือจะไปทำคือไปเคลียร์พื้นที่สำหรับวางไข่ทำให้ไข่มันอยู่ได้อย่างปลอดภัยนะครับ It saw a plant มันไปเลื่อยต้นไม้ ดูสิ sawfly เนี่ยแมลงเลื่อยเนี่ยนะครับจะไปเลื่อยต้นไม้แล้วก็ make a place ก็ทำสถานที่ทำพื้นที่ where the egg can go คือเอาไปเพียงวางไข่นะครับ Then the sawfly does something very special และตัว sawfly นี่ก็จะทำบางสิ่งบางอย่างที่มันวิเศษมาก It make a sort of homemade glue มันก็จะทำเหมือนกับทำเป็นกาวเป็นยางเหนียวๆขึ้นนะครับ ที่อาจจะต้มแป้งต้มอะไรที่เหมือนกับบ้านเราทำเอง homemade glue นะครับยางมะตูมเลยนะ That fastens them ที่เป็นการทำให้มันตัวมันอยู่ในข้างในนะครับ where they are laid นะครับก็คือไปเหมือนกับไปแพ็กเกจไข่มันไว้นะครับ We are not sure เรานักวิทยาศาสตร์ไม่มั่นใจนะครับว่า how it is that ก็คือหมายความว่ามันทำแบบนั้นทำไมนะครับ If you watch the sawfly, you will see it happen. ถ้าคุณไปดูที่ตัว sawfly มันทำงานเนี่ย คุณก็จะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ตกลงแล้วเขาพูดถึง sawfly เนาะ sawfly แล้วมันเหมือนกับมีเลื่อยที่ตัวมันนะครับ แล้วมันก็ไปเลื่อยสำหรับวางไข่ sawfly มันยังสามารถทำเป็น glue นะครับทำเหมือนกับทำเป็นยางเหนียวๆมารัดมาห่อหุ้มที่มันไปวางไข่ไว้ได้ด้วย ไปเลือก choice ครับว่า sawfly คือข้อไหนนะเขาบอกว่า sawfly fast แมลง sawfly บินเร็วไหมเขาพูดถึงมันบินไหมครับเมื่อกี้นี่พูดถึงการบินของมันไหมฮัลโหลมีมันได้บินไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่พูดเอผิดแล้วนะ The sawfly lay egg อันนี้ธรรมดาเกินไปไหมอ่ะแมลงทั่วไปก็ต้องวางไข่อยู่แล้วเนาะ sawfly วางไข่อันนี้ก็มีเขาพูดถึงอยู่นะ ต่อมา The sawfly look like a saw ตัว sawfly นี่มันเหมือนกับเลื่อย Sawfly is special insect Sawfly เป็นแมลงที่พิเศษ ตอบข้อไหนครับ อะไรคลุมไว้ทั้งหมดเลย ข้อ B ข้อ C เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ มันวางไข่ก็ใช่ sawfly แล้วก็ sawfly ก็เหมือนกับเลื่อยก็เหมือนกันพอแล้ว sawfly เป็นยังไงครับ ที่รวมไปทั้งหมดก็ตอบข้อไหนเอ่ย
D dog ค่ะ
เก่งมากครับ ก็คือมันเป็น special insect มันทำ glue ก็ได้นะครับ มันทำกาวก็ยังได้เลยนะ แล้วมันก็วางไข่แล้วมันก็เหมือนกับ saw นะครับ โอเค special insect แล้วก็มันมี like a saw ระหว่าง C กับ D เนี่ย อาจารย์ว่า D มันต้องไปคุมกับทำกาวได้ด้วยเนาะแต่ว่าข้อนี้ไม่มีคำว่ากาวมาอยู่ด้วยอ่ะเพราะแล้วเราถ้าตอบข้อ D เราจะปลอดภัยกว่าตอบข้อ C ข้อ C มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งมันเหมือนกับ saw แต่ว่ามันก็สามารถทำ glue ได้ด้วยเหมือนกันทำกาวนะครับ ต่อมาทั้งเรื่องเนี่ยสรุปทั้งเรื่องได้ว่าอะไรครับข้อ A มีแมลงเยอะมาก หมาและแมวเป็นสัตว์พิเศษ People need read book to learn. Scientists have learned a lot about animal. เอาแล้วต้องอ่านทั้งเรื่องแล้วครับว่าเขาพูดถึงอะไรบ้าง อันแรกเขาพูดถึงแมลงเป็นอะไรที่แบบพิเศษมาก อันที่สองเขาพูดว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ ได้ศึกษาเกี่ยวกับแมลงนะครับ แล้วก็พบว่าแมลงนี่มีเครื่องมือนะครับที่ใช้เพื่อการดำรงชีพนะครับแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัว sawfly นะครับ They have study ก็เป็นเหมือนกับ sawfly แล้วก็สรุปข้อ3ก็จะมาเล่าว่า sawfly มันใช้ saw ยังไง มันใช้เลื่อยของมันยังไงนะครับ paragraph ที่4นะครับ Some insect have cutting instrument นะครับมีแมลงบางตัวก็มีเครื่องมือตัดนะครับ work just like scissor อุ้ยตัดเหมือนกับกรรไกรตัดเลยนะครับ The poppy bee นะครับ poppy bee ก็คือผึ้ง poppy ผึ้งดอกฝิ่นนะครับ เป็นตัวอย่างของมัน It's bee that make its home in the wood ก็คือมันไปสร้างบ้านอยู่ในต้นไม้นะครับ มันจะ tool มันก็จะใช้เครื่องมือในการกัดต้นไม้อะนะครับ กัดเอาก้อนไม้ทำให้เป็นไม้เก่าๆเนี่ยทำเป็นโพรงให้ได้นะครับ มันช่วยกันกัดไม้ไหมกัดไม้จะเป็นโพรงนะครับ ที่สามารถ carpenter use ก็คือเหมือนกับในช่างไม้ทำก็คือ make it thing of a wood ก็คือสามารถทำโพรงไม้ได้นะครับ แล้วก็กัดไม้แล้วก็ทำเป็นรังผึ้งในต้นไม้นั้นได้นะครับ นี่คือตัวอย่างของ poppy bee นะครับผึ้งฝิ่นนี่นะ Scientists observe bird แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ไปสังเกตนกด้วยนะครับ แล้วก็เห็นนกทำนกที่ต้องดูศึกษามีมากมายนะครับ นก bill to cut into ก็คือไปนกหัวขวานไปจัดเกาะเจาะไม้นะครับ มันมีปากแหลมๆจะงอยแหลมๆนะครับ แล้วก็ตัดต้นไม้ได้ด้วยทำเป็นรูแล้วก็ จกกินแมลงนะจับกินแมลงในรูนั้นนะครับ ไปเจาะไม้หาแมลงนะครับ ไม่ว่าหมาแมวก็เซอร์ไพรส์อยู่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะแล้วเขาพูดถึงอะไรส่วนมากเนี่ย พูดถึงนักวิทยาศาสตร์ก็ไปสังเกตสัตว์ใช่ไหมยกตั้งแต่ sawfly ตั้งแต่ poppy bee แล้วก็มาเป็นหมาเป็นแมวนะครับ นักวิทยาศาสตร์เรียนเกี่ยวกับสัตว์เหล่านี้ทุกๆวันนะครับ ธรรมชาติเป็นอะไรที่wonderful มากเนาะเพราะแล้วตอบได้ยังครับข้อ4จะตอบอะไรเอ่ย ถ้า dog cat นี่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับข้อ A ก็กว้างเกินไปเพราะสัตว์มีตั้งหลายอย่างนะครับ ตอบข้อไหนเอ่ยตกลง ตอบข้อไหนครับ ข้อ4ตอบข้อไหนตอบได้ไหมเอ่ย ตอบข้อไหนเอ่ยตอบเร็ว อันนี้กว้างเกินไปเพราะว่ามันมีสัตว์จำนวนมาก หมากับแมวแคบเกินไป เพราะในเรื่องเขาพูดถึง Sawfly พูดถึง poppy bee แล้วก็พูดถึงหมาแมวด้วยนะครับ เพราะแล้วหมาแมวเป็นส่วนหนึ่งนะ แล้วคนก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับหมาแมว have read book to learn อ่านหนังสือมากขึ้น อันนี้ไม่เกี่ยวกันเลยเนาะเพราะแล้วตอบข้อไหนครับ
D dog ค่ะ
D dog เก่งมากพรชิตาช่วยอาจารย์หน่อยเยี่ยมครับผม ถูกแล้วเนาะต่อไปข้อ5 What is the summary of the last paragraph paragraph สุดท้าย paragraph สุดท้าย paragraph สุดท้าย เอา A B C D ขึ้นมาเช็คดูเลยนะครับว่า and written book they help us learn know more นักวิทยาศาสตร์ไปสังเกตหมาเอ้ยสังเกตสัตว์แล้วก็มาเขียนเป็นหนังสือ แล้วคนก็ไปอ่านหนังสือก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เพิ่มมากขึ้น เพราะแล้ว paragraph สุดท้ายก็จะพูดแบบนี้นะ สัตว์ทุกตัว amazing nature is full of surprise ธรรมชาติมีแต่เรื่องที่ประหลาดใจ Every part of every animal has a purpose ชิ้นส่วนทุกตัวของสัตว์ทุกส่วนเนี่ยนะครับ มีประโยชน์แต่ละตัว We can learn wonderful nature from the work of scientists ชัดเจนหรือยังตอบข้อไหนครับ นักวิทยาศาสตร์ไปสังเกตแล้วก็มาเขียนเป็นหนังสือแล้วเราก็ไปอ่านหนังสือของนักวิทยาศาสตร์ที่เขาเขียนมาแล้วก็ได้เรียนรู้จากเขาด้วยเหมือนกันตอบข้อไหนครับ ตอบข้อฮัล โหล
D dog ค่ะ
D dog เหมือนเดิมพรชตาเก่งมากครับ ตอบที่ D dog เหมือนเดิม สุดยอดนะครับนัทพลเพิ่งเข้ามาโอเคไม่เป็นไร นี่คือ conclusion นะครับ จะประมาณนี้นะครับ เวลาทำข้อสอบเนาะนักศึกษาก็จะเห็นนะครับ ข้อสอบเหล่านี้จะไปปรากฏตอน final อีกครั้งหนึ่งนะครับจำไว้จำได้เดี๋ยวนี้จำมาดีๆ อาจารย์ไม่คิดไม่ออกใหม่นะครับ อาจารย์เอาอันเก่าไปต่อกันนะครับเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องจำมาว่ามันตอบข้อไหนเด้อจำให้ดีๆ จะได้เองกันทุก ๆ คนนะครับ โอเคนะ ต่อไปไปดูแบบฝึกหัด exercise ตัวนี้ดีกว่านะครับ คุณเป็นห้องแรกที่ได้เรียนนะครับ เพราะแล้วคุณสามารถเอาแบบฝึกหัดเหล่านี้ไปให้เพื่อนห้องอื่นลอกได้ด้วยเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเฉลยให้แล้วก็จะเอาที่เราเรียนกันในวันนี้ไปฝากคลิปไว้ให้เขานะครับ เขาจะได้ศึกษาแล้วก็ทำข้อสอบเหมือนกับเรานะครับมาทำข้อสอบกันครับ พอมีเวลาไหม ข้อสอบมีกี่ข้อเอ่ย มีสอง part นะเนี่ย โอ้ เยอะจัง โอเค มา เท่าที่ทำได้นะครับ Which is the ข้อแรกนะครับ The following statement about summarizing is true ข้อใดต่อไปนี้ที่เกี่ยวกับ summarizing แล้วเป็นจริงนะครับ ข้อ A การสรุปความก็คือ บอกว่า mostly about นะครับ ก็คือเกี่ยวกับอะไรครับ บทสรุปก็คือบอกได้ว่าทั้ง passage นั้นเกี่ยวกับอะไร ข้อ 2 บทสรุปก็คือแนวคิดที่เป็นจริงแต่ is not in the passage แต่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในเนื้อหาอันนี้น่ากลัวเนาะ The summary is always found in the first sentence of the passage อันนี้เป็น topic sentence แล้วนะเนี่ยหรือข้อ D the summary is specific detailed information contained in the passage นะครับ summary เป็นข้อเท็จจริงที่เฉพาะเจาะจงมีรายละเอียดที่บรรจุอยู่ใน passage ครับ ตกลงแล้ว summary คืออะไรครับ ถ้า the summary is what the passage is mostly about ตัวนี้ก็จะเป็น topic sentence และ main idea นะครับ The summary is about is a thought เป็นแนวคิด that is true but is not in the passage อันนี้เป็นการอนุมานความเป็นบทต่อไปนะครับ ไม่ใช่ summary นะหรือข้อ 4 ข้อ D ครับ summary มักจะพบอยู่ในประโยคแรกของ paragraph ถูกไหม ไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามีหลาย paragraph โอเคไหมใน passage เพราะแล้วในย่อหน้าเนี่ยก็จะมีอันนี้เป็น topic sentence นะครับ ข้อ D มีทั้ง specific เจาะจง แล้วก็มีรายละเอียดนะครับ ที่อยู่ใน passage ก็คือคำตอบอยู่ที่ข้อไหนครับ
ดีด็อกค่ะ
D dog นะครับ มากก็คือมันต้องมีต้องระบุด้วยนะครับ คุณจะไปสรุปนอกเรื่องนะ ถ้าไปสรุปนอกเรื่องแปลว่าคุณไม่ได้ดูหนังเรื่องนั้น แต่คุณไปเอาอะไรจากเรื่องอื่นมาใส่เรื่องนั้น เราต้องสรุปอยู่ในขอบเขตที่เขาให้มานะครับ สรุปอยู่ในจาน อย่าไปเอาในถ้วยมาตอบ โอเคไหม เขาให้อ่านเรื่องในจาน ก็ต้องเอาเรื่องในจานมาตอบนะครับ get ไหมเนี่ย เรื่องมันกำหนดอยู่แล้วนะครับเพราะแล้วถ้าสรุปนอกเรื่องนะไม่ใช่บทสรุปแล้วนะครับ เป็นการขยายความ เป็นการตอกไข่ เป็นการไปเอาเครื่องปรุงมาใส่เต็มไปหมดเลยนะครับ summary ต้องเกิดจาก detail ที่มันอยู่ในนี้นะครับ specific detail เกี่ยวกับที่มันอยู่ในเรื่องดึงมันออกมาครับ สรุปมันออกมา โอเคนะ มีการขีดเข้าขีดออกจำได้ไหม ข้อ 1 ข้อ 2 ที่เราทำมากับข้อ 3 นะครับ ต่อมาครับ When you determine the main idea of the passage, significant details and condensing information into a short one or two sentences, you are เห็นไหมครับ ทันทีที่คุณมีการระบุ main idea ของย่อหน้านะครับ ของเรื่องที่อ่านนะครับ แล้วก็มีการคัดเลือกใจความสำคัญของเรื่อง significant detail แล้วก็ รายละเอียดของเรื่องที่สำคัญนะครับ เอามาทำให้มันสั้นลงใน1ถึง2ประโยคเนี่ยเขากำลังเรียกว่าเรากำลังทำอะไรครับกำลังพิจารณาตัดสินกำลังทำนายกำลังประเมินกำลังประเมินค่าหรือกำลังสรุปความครับกำลังทำอะไร ตอบบทมันคือบทอะไรเนี่ย
สรุปความ
Summarizing เขาเรียกว่า summarizing นะครับเพราะแล้วถ้าถามว่า summarizing คืออะไร summarizing ก็คือการที่เราพยายามไประบุ main idea ของ passage นะครับ แล้วก็หาใจความสำคัญ หาใจความสำคัญของเรื่อง หารายละเอียดที่สำคัญนะครับ แล้วก็จำเป็น แล้วเอามาลงในแค่1ถึง2ประโยค ห้ามเกิน1ถึง2ประโยคนะครับ one or two sentences โอเคไหม ถ้าสรุปแล้วได้ครึ่งหน้ากระดาษเหมือนเดิมนี่ก็อันตราย ไม่ถือว่าเป็นการสรุปความนะครับ แสดงว่าสรุปว่าเป็นนี่นั่นเอามาตั้งครึ่งหน้าคือเก่ายิงสินะนะครับพอแล้วสรุปความก็คือไม่เกิน1ถึง2ประโยคนะหนึ่งสองสามสามยังรับได้นะครับ แต่ก็ถ้าเขาต้องการ detail มากก็จะบอกว่าสรุปให้ได้ห้าประโยค สรุปให้ได้สามประโยค สรุปให้ได้หนึ่งประโยคก็มีนะครับ แล้วแต่โจทย์เขาจะสั่งนะครับ ลองเล่ามาสักสามประโยค ลองเล่ามาหนึ่งประโยคอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องสรุปให้ได้ตามที่เขา require ด้วยนะครับ โอเคเนาะต่อมาครับขึ้นเรื่องแล้วนะ ขึ้นเรื่องใหม่นะครับ When some people think about the Institute of Physical Education มหาสารคาม they think of อันนี้มหาลัยเรานี่นาเนาะสมัยเป็นสถาบันการพละนะครับ ก็นึกถึงบุคคลที่ทำงานในเกี่ยวกับพละศึกษาและก็กีฬา อย่างไรก็ตามแต่วิทยาลัยสถาบันการพละศึกษาเนี่ยนะครับ มีอะไรครับสถาบันเรามี Open Stadium มี Olympic size swimming pool เห็นไหมครับเขาเริ่มไล่แล้วนะ มีสนามกลางแจ้ง สนามลอดโพทองนะครับ สนามที่ตำรวจเขามาแข่งกันเมื่อวานเนาะ Olympic size swimming pool ที่มันกลับมาให้เราว่ายได้แล้วเนาะ and sportmen แล้วก็มีนักกีฬาที่แบบที่ซ้อมมันอยู่มากมายนะครับ มีเทรนเนอร์นะครับ ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยอยู่ศูนย์วิทย์นะครับ มีการวัดคลื่นหัวใจอะไรต่างๆนะครับ These goals of training นะเป็นการวัดสมรรถภาพทางกายนะมหาลัยการกีฬาหรือว่าสถาบันการศึกษาเนี่ย also have a large alumnus in various sporting career นะครับก็จะมีผู้ที่นักศึกษาศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จในด้านกีฬานะครับ Students of the institute specialize in following activities นะครับ ซึ่งศิษย์เก่าของเราเนี่ยนะครับหรือผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากมกีฬาเนี่ยนะครับ ก็จะมีความสามารถในเรื่องของการ training techniques การฝึกเทคนิคในการฝึก กีฬาชนิดต่างๆนะครับ Sporting event การจัดกีฬาของการจัดการกีฬานะครับ Swimming การจัดการแข่งขันว่ายน้ำ Theory and methodologies of physical education ทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะครับภาคทฤษฎีเกี่ยวกับพละศึกษาเนาะการจัดการกีฬา แล้วก็นันทนาการนะครับ สรุปแล้วที่แปลทั้งหมดเนี่ยนะครับ สรุปได้ว่ายังไงข้อ A สถาบันหรือมหาลัยกีฬาเนี่ยมีศิษย์เก่า แค่ไปไหมอ่ะ There are a lot of sportsmen นะครับในมหาลัยกีฬาเนี่ยนะครับ มีนักกีฬาเยอะมาก ข้อ 3 ข้อ C นะครับ มีหลายส่วนของพละศึกษานะครับ หรือข้อ D มหาลัยกีฬาเป็นหนึ่งในวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยบะตอบข้อไหนครับ อย่าเกินความ อย่าน้อยกว่าความ แล้วก็ต้องพอดีกับความครับ ตอบข้อไหนเอ่ย สรุปได้อะไรครับ สรุปได้อะไรครับ ตอบข้อ A B C หรือ D ครับ ที่คลุมทั้งหมด เมื่อกี้เราได้อะไรบ้างเอ่ย มีไหมเขารายงานฟังมานะครับ พูดถึงมอกีฬาหรือถึงสถาบันการพละศึกษานี่มีอะไรบ้างครับ มีtraining มีอะไรต่างๆ มากมายเนี่ยนะครับ มันบอกว่าใหญ่สุดหรือยัง ข้อมูลให้ไหมครับ ฮัลโหล นักศึกษาตอบข้อไหนครับ ข้อ 3
ก็ C cat ค่ะ
Oh, very good พอแล้วไอ้ biggest อะไรพวกเนี้ยนะครับ เป็นตอกไข่ใส่ข่าวทั้งเลยนะครับ ความจริงมันอยู่แค่ว่าวิทยาลัยพละหรือว่ามอกีฬาเราเนี่ยมีหลายสาขานะครับ มีหลายส่วน มีหลายสามีหลายแบบนะครับ หมายความว่ามีหลากหลายอยู่ในนี้นะครับ มีวิทย์กีฬา มีการจัดการกีฬา แล้วก็มีพละศึกษานะครับ มีสระว่ายน้ำมี open stadium อะไรต่างๆนะครับ ไปต่อไปดีกว่าเนาะปะต่อมาครับข้อ Sangans watch the ant as they carry small clumps down the trail to the ant hill. Ant คืออะไรครับมดใช่ไหมเนี่ย นี่คือชื่อคนเนาะแสงจันทร์เออชื่อแสงจันทร์อู้ทำไมแสงจันทร์เขียนเองแสงจันทร์เฝ้าดูมดหลายตัวนะครับ ในขณะที่มันพากันแบกอะไรต่างๆนะครับ เพื่อจะกลับไปที่รังของมันนะครับ แสงจันทร์ผู้หญิงนะ She thinks ants are very hardworking แสงจันทร์ก็คิดว่าโนไอ้มดเหล่านั้นน่ะเป็นอะไรที่ทำงานหนักแล้วก็ขยันมากๆเลยนะครับ เป็นสัตว์เล็กๆที่มีความขยันในตัวของมัน They always seems busy นะครับ มดเหล่านั้นเนี่ยบรรดามดเหล่านั้นก็จะพากันยุ่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ And you never saw an ant just laying around doing nothing. แล้วคุณก็ไม่เคยเห็นว่ามดมันเคยหยุดที่จะเดิน แล้วก็นอนเล่นซื่อๆคือจะพูดเลยเนาะมันไม่ทำอะไรเลยไม่มีนะครับ มดทำงานตลอดเวลา They were carrying food นะครับพากันแบกอาหาร Building tunnels สร้างอุโมงค์ Defending the ant hill ก็คือพากันปกป้องรังของมันนะครับ One thing you could say about ant is that they sure are lazy. สิ่งที่สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า มดไม่มีทางขี้เกียจครับ เออทำไมคนขี้เกียจอ่ะ น่าคิดจังเลยเนาะ เราไม่อายมดเหรอเนี่ย พอแล้วดูต่อนะครับ The summary of this passage is แสงจันทร์มาดูตรงเนี้ยปุ๊บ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 แล้วเนี่ยนะครับ A B C D คุณคิดว่าข้อใดสรุปได้ถูกต้องครับ มดเป็นคนงานที่ขยันมาก มดแบกหลายๆอย่าง มดอาจจะกัดคุณก็ได้ มดบางตัวก็ช่วยดูแลราชินีมด ตอบข้อไหนครับ ตอบตอบตอบมดแบกของมดกัดคุณแล้วก็มดดูแลราชินีเนี่ย ตกลงมดเป็นยังไงครับ ตอบข้อไหนเนี่ย ชัดมากเลยฮัลโหลตอบข้อไหนครับ
D dog ค่ะ
D dog นมดมันช่วยราชินีกับมดขนของกับมดกัดคุณเนี่ย อันนี้เป็นหน้าที่ของมันหมดเลยนะครับ ตกลงแล้วมดเป็นยังไงครับ มันมีข้อหนึ่งที่คุมทั้งหมดเลย มดมันเป็นคนงาน
ข้อ A ค่ะ
คนงานที่ขยันมากคำว่าขยันนี่ก็คือไม่ว่าจะขนของ ไม่ว่าจะกัดคน แล้วก็ไม่ว่าจะดูแลราชินีมดเนี่ยนะครับ ล้วนเป็น hard worker ก็คือเป็นคนทำงานขยันนะครับ มดไม่เคยขี้เกียจเลยนะครับ แล้วมดไม่ค่อยเคยบ่นว่าภาษาอังกฤษยากเลย โอเคเนาะ <laughs> มดไปเรียนภาษาอังกฤษ ต่อมาครับ เราไม่ใช่มดเราเป็นคน ต่อมาครับ อันนี้ทำอะไรเนี่ย ตอนนี้นะอันนี้กำลังเล่นอะไรครับนี่อันนี้ plays right field คือมาถูกทางแล้วนะครับ He really want to play third base. อ๋อ play อันนี้ play right field to play third base โอเค เดี๋ยวที่เหลือให้นักศึกษาไปทำดีกว่าเนาะทำเอง เดี๋ยวอาจารย์ส่งลิงก์ให้เช็คชื่อนะครับ เดี๋ยวที่เหลือนักศึกษาไปทำนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตรงนี้เนาะ เดี๋ยวสอบท้ายบท เดี๋ยวสอบสัปดาห์หน้าก่อนที่จะสอบก่อนเรียนบทที่7ดีกว่านะครับ ในวันพฤหัสหน้า คุณกลับมาหรือยังพฤหัสหน้าฮัลโหลอ่ะถ้าใครไม่ได้ไปก็ทำนะครับ ส่วนถ้าไปแข่งกีฬาก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ โอเคเนาะมันจะเลยเวลาทานข้าวคุณแล้วแต่ที่จริงจะก็ดันต่อได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะส่งรหัสห้องให้เช็คชื่อรอบสองนะครับแล้วนักศึกษาก็ไปทำแบบฝึกหัดต่อได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลใจเดี๋ยวนะครับ อาจารย์ยุติบันทึกเสียงก่อน แล้วก็จะให้คุณ สุภาพรจะเข้ามาเช็คชื่อใช่ไหมเนี่ย <laughs> ตามเพื่อนเข้ามาเช็คชื่อเลยนะครับ